ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการครัวคุณต๋อย มันเป็นความภูมิใจจริงทำรายการนี้แล้วมีความสุข
Happy ครับ
มัน happy เพราะว่าเราได้รับความร่วมมือดีๆ มากจากเจ้าของร้านค้าต่าง
แล้วหนูบอกได้เลยว่าวันนี้หนู happy
โอ้ โห
ๆเขา happy
มากสำหรับสำหรับที่กำลังเรากำลังจะกระหน่ำกันวันนี้
โอ้
ครับผมอยู่ต่อหน้าที่จะได้กระหน่ำวันนี้เป็น
เออ
แม่
ความสุขอีกแบบหนึ่งเลยท่านผู้ชมชอบทานขนมจีนใช่ไหมฮะ
ครับ
ชอบมากครับ
ครับ
ขนมจีนก็มีหลายอย่างหลายหลากด้วยกันแต่วันนี้จะเป็นขนมจีนน้ำยาปูครับ
ไอ้ยา
โอ้โห
อันนี้ขนมจีนน้ำยาปูจะทำไงให้อร่อยก็หาสิครับก็ควานหาเจ้าต่างๆ ควานหาไปควานหามาเจอร้านนี้ครับ
ครับ ครับ
ชื่อ JQ
ครับ
ปูมานึ่ง Delivery
อ๋อ
อ๋อ
คำว่า Delivery นี่คือไม่มีหน้าร้านนะฮะ
ครับ
ไม่มีหน้าร้านครับ
ครับ
คือท่านอยากทานโทรศัพท์ไป
อ่า
ครับ
หรือท่านมี Facebook ท่านก็เปิดเป็นแฟนเพจเขาก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็มีไลค์ก็พอสมควร
ร้านเนี้ย
แล้วก็มีแฟนเพจพอสมควร
ยังไงฮะ
สองแสนรายครับ
โอ้
ร้านนี้ดังมากนะแล้วคนพูดถึง
เยอะมาก
สองแสนรายนะครับ
เยอะมาก ใช่
เพราะฉะนั้นเขาจะทำงานใหญ่ขนาดนั้นได้ไง
เจคิว ปูมานึ่งเนี่ย
และลูกค้ามากมายขนาดนั้นได้ไง แล้วเป็นวิธีการค้าขายแบบใหม่
ไม่มีหน้าร้านด้วย
ไม่มีหน้า
ไม่มี
อันนี้ perfect มาก
ร้านครับ
คือแบบว่าไม่ต้องมา
ใช่
อะไรอยากตามก็ตามฉัน ถ้าอยากกินก็โทรเดี๋ยวฉันส่งเองอ่า
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นใช่ใช่เพราะฉะนั้นเขาทำได้อย่างไรแล้วมันอร่อยขนาดไหน
ครับผม
ครับ
วันนี้ท่านจะได้พบกับร้าน JQ ปูม้านึ่ง Delivery และเขาจะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล มารายการด่วนเลยครับ
ยัง
JQ มารายการด่วนเลย
ถ้าช่วยช่วยอะไรผมหน่อยช่วยอะไรผมหน่อย
ครับผม
เอายังไงดีฮะเอาไง
ได้ไหมครับช่วย
ผมเอายังไงดีครับ
ได้ได้ได้
ช่วย
ฮัลโหล
สั่งเลย
ไม่ใช่ครับช่วยเอามันไปทิ้งหน่อยได้ไหมครับ
มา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 
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลอง
ท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับร้าน JQ ปูม้านึ่ง Delivery คุณสุรีรัตน์ศรีพรหมคำครับ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาแล้วไม่ต้องเรียกแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เรียกชื่อเล่นชื่อว่าพี่
ดังมาก
โอค่ะ
พี่โอนะครับผม
รู้ไหมว่าความฝันของโอ๋ก็คืออะไรรู้ไหม
คือ
โอ๋บอกที่เมื่อกี้ที่บอกอาบอกว่า
โอบอกคุณโอบอก
ตอนตอนเด็กฝันว่าอยากได้เจออาต่อยตัวตัวเป็นๆ
ตัวเป็นๆเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาจะต้องยืนคู่กับผมตัวเป็นๆให้ได้
ไม่ไม่ใช่ แล้วบอกได้เลยว่าความฝันสูงสุดของเขาคือเขาอยากได้รถเข็น
เออ
ไปขาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาไม่ต้องเขียน
โอ้ย
ไม่ใช่แล้วอ๋อ
แล้วโอ้โหเกินเขียนแล้ว
โอ้โห
เราเราโทรศัพท์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ โทรศัพท์กับ inbox ใน Facebook ค่ะ
เราความคิดอันนี้มันเกิดขึ้นมาได้ไงคนทำร้านอาหารส่วนใหญ่มันก็ต้องคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องมีหน้าร้าน
อืม
ใช่
เปิดร้านใหญ่โตคุณคิดอย่างนี้ได้ยังไง
ใช่
คือเรามีแพเป็นของตัวเองเราเรามีแพเป็นของตัวเองแล้วเรามีความรู้สึก
นี่ แพอยู่ที่จังหวัด
สุราษฎร์ค่ะ
เขามีแพปูของเขาเองและไม่ใช่แต่ปูอย่างเดียวยังมีแพ
กุ้งมีมีมีปู มีกุ้ง มีหมึก มีหอยนางรมค่ะ
ครบครับ
เขาทำแพเองเลย
เขาครบเลยครับ
ค่ะ
ก็ไม่ค่อยรวยอ่ะ ก็พอมีพอกิน
พอมีมากินเป็นคนหาหาเช้ากินค่ำ
มีแพอยู่ที่สุราษฎร์ หาเช้ากินค่ำ
ฮะ
เออ
โอ้ย
หน้าหลังสู้ฟ้าหน้า
หน้า
หน้า
สู้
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 ดิน
ดิน
ห้า
เออน่าสงสารมาก แพมันใหญ่เล็กยังไง
ใหญ่แค่ไหน
ก็มีเรือ สิบห้า ลำค่ะ
มา
เนี่ยเบาๆหลัง
เออ
เบา
สู้ฟ้าหน้าสู้กองเงินเนี่ย
เอ อเขาเลยทำได้เขาเลยกล้าที่จะทำขนมจีนน้ำยาปู
ฮะ
ปูเนี่ยถ้ามันไม่ได้มาจริงๆมันไม่แน่ใจแล้วมันไม่สดมันไม่ใช่
ไม่สดจริง
เวลาไปทำหนึ่งเน่าเสียสองไม่อร่อยสามเนื้อปูเละเละเทะไปหมดอะ
ครับ
น้ำยาปูจึงเป็นน้ำยาซึ่งไม่ค่อยมีคนทำกันเพราะมันทำยาก
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ถ้าไม่มีของสดวันนี้เธอจะมาสอนวิธีการทำเลยว่าทำอย่างไรดูภาพพร้อมๆกันเลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่ฮะปูนี่
นี่ค่ะแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงนะคะใช
อืม่
เตรียมเครื่องปรุงของเราใช่
ปูม้า อืม
ค่ะนี่คือก็เริ่มแรกนะคะก็มีตะไคร้นะคะก็เอาตะไคร้ลงไปนะคะแล้วก็กระเทียมไทยนะคะกระเทียมไทยแล้วก็เด็ดเลยก็คือพริกขี้หนูสวนแห้งจากสุราษฎร์ค่ะก็ใส่ลงไปแล้วก็เริ่มโขลกค่ะอันนี้ก็คือใส่ลงไปแล้วก็โขลก
ค่ะ กระเทียมไทย พริกขี้หนูสวนแห้งจากสุราษฎร์ ครับ เราใส่กระเทียมไทยเพราะเราต้องการรสที่เด็ดเด็ดเลยรสแรงๆอืม
ใช่ค่ะหอมใช่ค่ะแล้วก็ใส่โขลกลงไปนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือกระชายกระชายเราจะไม่ใช้รากเราจะใช้ตัวหัวมัน
โขลก ใช้หัวกระชาย
เพื่อความหอมแล้วก็ขมิ้นก็เอามาจากใต้เหมือนกันค่ะเพราะว่าขมิ้นกรุงเทพสีจะไม่สวยกลิ่นไม่หอม
ใช่ ขมิ้นบ้านเราสีสวยสุดในโลก
ใช่สีสวยมากใช่ค่ะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็พริกเราก็ใส่พริกสดด้วยเพื่อความเผ็ดร้อนหอมค่ะ
ใช่ นี่นี่นี่
ใส่กันลงไปกระหน่ำเลยนะคะ
พริกขี้หนูสวนด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็คือโขลกจนกระทั่งอ่าอีกสักแป๊บนึงก็จะใส่หัวหอมหอมแดงลงไปค่ะ
นี่ ใช่ใส่ทีหลังเพราะว่าถ้าตำตั้งแต่แรกกระเด็นเละเทะ
ใส่ที่หลังใช่ค่ะ ใช่แล้วก็มีเกลือนิดนึงนะคะ
นี่
ค่ะใส่ลงไปแล้วก็ตำจนกระทั่งเนียนนะคะแล้วก็จะใส่กะปิซึ่งกะปิเนี่ย
นี่
ก็มาจากสุราษฎร์เหมือนกันใช่ค่ะใช่
แน่นอนบ้านเราอะไปใส่ที่อื่นแน่
ได้ครับ
ผมผมบ้านอยู่บ้านดอนนะท่านผู้ชมครับครับ
ใช่ค่ะก็จะใส่ <laughs> ค่ะก็จะใส่กะปิลงไปนะคะค่ะจนกระทั่งได้เป็นเครื่องแกงแบบนี้นะคะ
นี่ครับได้เครื่องแกงมาเรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชมนะฮะทุกอย่างของสุราษฎร์หมดเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญสำหรับน้ำยาก็คือกะทิซึ่งจะใช้กะทิแบบคั้นสดๆอ่าโดยแม่ของเราเองก็จะคั้นคั้นกันจนกระทั่ง
ครับ ครับ โดยแม่ของเราหมายถึงเราใช้แม่เราคั้นกะทิเลยฮะอ๋องานยากๆไปใช้แม่นะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเราก็จะใช้กะทิคั้นสดเลยนะคะเพื่อความ
อ่าเอาหัวมัน
หอมหวานใช่ค่ะ
อืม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 
เมื่อได้กะทิเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบสำคัญของเรานะคะ
อืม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 
ก็ตั้งซึ้งนึ่งปูค่ะเทคนิคก็คือต้องหงายปูขึ้นเพื่อให้ความหวานของปูเนี่ยยังอยู่ในปูอยู่
อ่า เนี่ย เนี่ยคนไม่ค่อยรู้นะฮะแล้วไป
อ๋อ
ค่ะ
ดูได้กี่เจ้ากี่เจ้านะฮะถ้าเขารู้เขาก็หงายทั้งนั้นอ่ะไอ้ไอ้พวกผมเลยกินเองที่บ้านคว่ำทั้ง
คว่ำลง
ความ
นั้นครับ
ค่ะ
รับรองได้เสร็จแล้วก็เอามา
มาแกะค่ะคือด้วยความที่เราเป็นแพเนี่ยเราจึงมีความมั่นใจในความสดของเนื้อปูของเราแล้วเราใส่ปูแบบแบบไม่ยั้งอะค่ะใส่แบบว่าเนื้อปูไม่ใช่วิญญาณปูเพราะว่าเราเป็นเจ้าของแพมาเอง
เออ เออเออเออ โอ้ โอ้โห ใส่ไม่คิดชีวิตว่างั้นเอ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ใส่
อใส่ลงไป
โอ้แกะเก่ง
ลงไปคือใช่ค่ะก็คืออันนี้คือเนื้อปูที่เตรียมไว้สำหรับใส่
นี่ โอ้โหแล้วไข่อีก
ใช่ค่ะคือ้
โอ มันอีก
ทุกอย่างของปูใช้มันปูแล้วก็อันนี้คือเนื่องจากเราเป็น Delivery เนี่ยขนมจีนที่ได้มาเราจะต้องอุ่นหนึ่งรอบเพื่อให้ความสะอาดนะคะ
อ้าว ต้องอุ่นอีก ใช่
อันนี้ก็เริ่มใส่หางกะทิแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปละลายเครื่องแกงใช่
หางกะทินะท่านผู้ชมแล้วก็เครื่องแกงเมื่อสักครู่นี้
ละลายเครื่องแกงใช่ค่ะ
ไฟอ่อนๆครับ
ใช่ค่ะไฟอ่อนๆลงไปแล้วก็พอเดือดปุ๊บก็ใส่เครื่องน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะปรุงรสค่ะ
ครับน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายปรุงรส
ค่ะใช่ค่ะนิดหน่อยค่ะ
ครับนี่นะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วพอมันใกล้จะเดือดอะค่ะ
อืม
ก็จะใส่พระเอกของเราลงไป
ใส่พระเอกฮะ
ค่ะ ก็คือเนื้อ
คืออ๋อ
นี่ฮะพระเอกฮะใส่พระเอก
ปูใช่ค่ะ เนื้อปูของเรา
โหเป็น
ลงไป
ใช่
ริมๆเลย
ครับ
ใช่ค่ะ เราใส่เป็นชิ้นๆแบบนี้จริงๆ
อะ
ใส่อย่างนี้ครับนี่ลงไป
ค่ะใช่ ค่ะ จนกระทั่งอ่าเข้าเนื้อนะคะ แล้วก็อ่ารอจนกระทั่งเดือดอีกครั้งหนึ่งก็
อ่าฮะ
เติมค่ะ จะมีเติมหัวกะทิอ่ะ
นี่นี่เติมหัวกะทิทีหลัง
ค่ะเพื่อความหอมหวานเข้มข้นใช่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อื้อหือมันถึงเครื่องจริงๆนะ
ถูกต้องอันนี้ถูกต้องสุดๆครับนี่ครับนี่ครับ
ค่ะแค่นี้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะได้เนี่ย
เป็นน้ำยาปู
เป็นน้ำยาปูเราก็จะมีกินกันแล้วฮะท่านผู้ชมเป็นขนมจีนน้ำยาปูครับ
สุดยอด
คุณคุณสุริรัตน์เอามาบอกเลยนะฮะว่าจริงๆแล้วความอร่อยทั้งหมดจริงๆถ้าท่านผู้ชมเห็นด้วยเหมือนกันก็คือว่าปูต้องสดสุดๆแต่นี้เราได้มามันเป็นของสดมันก็ง่ายหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าสำหรับท่านก็ยังหาซื้อได้ไม่ได้เป็นปัญหาถ้าท่านจะไปทำกินที่บ้านก็ยังทำได้เหมือนกันแต่ที่สำคัญเวลาเป็นนึ่งปูนึ่งอย่างที่
ใช่ค่ะปูต้องเป็นปูสดค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ความความรู้ใหม่
เธอบอกนะครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
นะเอาไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆเพราะว่าเวลาเรานึ่งกินกันเนี่ยเราก็จะใส่
เนี่ยวางเงี้ย
เออผมว่าบ้านผมก็
แบบนี้ใช่ไหม
คือคือทุกคนน่ะ
นึ่งงั้น
แต่ไม่ได้หงาย
อยากเห็นหน้าตาปูฮะ <laughs> ตอนไปวางอ่ะเขาอยากเห็นหน้าตาปูแต่ว่าถ้าเขานี่ปุ๊บเขาจะไม่เอาตรงนี้ฮะท่านผู้ชมที่มันจะไหลออกไปหมดเลย
ก็หงายไว้ นะ
มันก็จะอยู่อ๋อถ้าสมมติเรา
อ่า
น้ำมัน
หงาย
ค่ะความหวาน
มัน
ปุ๊บมันจะอยู่ในกระดอง
ของมัน
มันจะอยู่ในกระดองถูกต้อง
อ่า
แล้วเวลาที่พูดตรงๆเลยนะฮะถ้าเกิดเสิร์ฟเสิร์ฟปูมาให้จริงจริงจริงๆเลยนะฮะเวลาเสิร์ฟปูให้เขากินจริง นี่เสิร์ฟจริงเสิร์ฟงี้ฮะ
ครับ
ไม่ได้พูดเล่นนะผมไม่ได้พูดเล่นพอมาถึงมือเราปุ๊บ
ครับปั๊บงะแงะ
เราก็ นึกออกไหมฮะแล้วเราได้นั่นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะยังอยู่ในกระดองหมดเลยอันนี้เล่าให้ฟังก่อนเนื้อปูสดนะครับอย่างอื่นขั้นตอนเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
ก็
ผมว่าไม่มีอะไรพิสดารผมว่ามันก็เหมือนกับการทำเครื่องแกงทั่วไป
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่ที่เธอเลือกสรรวัตถุดิบที่สำคัญหนึ่งกระเทียมกระเทียมไทยแน่นอน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพริกนี่เป็นพริกจินดา
ค่ะ
นะครับเป็นพริกเผ็ดแล้วก็พริกขี้หนูสวนเธอเลือกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
กะปิของสุราษฎร์
สุราษฎร์
ค่ะ
เธอเลือกของสุราษฎร์นะครับ
แล้วก็ขมิ้นของใต้
ขมิ้น ตอนนี้เราต้องลอง
ใช่ค่ะ
ไม่มีอะไรแล้วที่เราจะต้องมาสนใจหรือว่าอะไรไม่ต้องมาใส่เราต้องใส่เลยครับผมคุณผู้ชม
หน่อยไหม เอาละ
นะ
ถ้าคิดว่าใช่คุณผู้ชมครับถ้าคิดว่าใช่ต้องใส่เลยครับผม
เนี่ยมา
และสามารถสามารถท่านสามารถเข้าไปที่ JQ ปูม้านึ่ง Delivery ได้
ใช่ค่ะเป็นแฟน
อ่า
search คำนี้
เพจของเรา
Facebook
เลยนะฮะ search คำนี้ได้เลย
Facebook คำนี้เลย
ครับ
ใช่
JQ
ใช่ไหม
ค่ะคำนี้
ปูม้านึ่ง
search
เลยค่ะ
Delivery
คำนี้ได้เลยนะ JQ ปูม้านึ่ง Delivery นะครับ
ค่ะ
ครับโอ้โ
แล้วก็
โอ้โห
ห
แน่เนี่ยอุ้ยตายตายตกใจเลย <laughs> เนื้อปู
คุณผู้ชมตักมาเจอแต่ปู
ครับ
อะไรกันนี่
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าท่านชอบใจอะไรอาหารอย่างที่พูดนะครับอาหารอย่างที่ที่พูดไปเมื่อสักครู่ไม่ได้มีแต่เฉพาะอันนี้เท่านั้น
เอาไป ใส่
อันนี้เป็นเมนูพิเศษค่ะที่เราทำขึ้นมาค่ะ
ใช่
อยากกินปูอยากกินปู
ใช่ ยังมีอย่างอื่นอีกแต่ว่าแล้วแต่ท่านชอบแต่วันนี้มาสอนทำนี่
อะไรกินนิดเดียว
ใช่ค่ะ
เด็ด
พอเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ขาดสุดๆครับ
เผื่อคนอื่นเพื่อ เรากินนิดเดียวพอ
ครับ
อะไรอะ
เพราะว่าเผื่อคนอื่นด้วย
โอ้น่ารักน่ารักเลย
เดี๋ยวทีมงานเขาเผื่อเขาอยากกินเขาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เพราะ
แมงลักครับแมงลักแมงลักขอแมงลักนิดนึง
เพราะว่าคราวที่แล้วเขาด่าคุณไปทิ้งแล้วนะครับ
ขนมจีน
เออมานั่นละนั่น
อ่ะยกไปทั้งถาดเลยไป
มาเ
ละนั่นละนั่นละ
เอาไป
ลย
ไป
มาเลยถอยครับถอยครับถอยครับถอยเลย มาเลยมาเลย
เออขอบคุณครับพี่
คุณผู้ชมครับขนมจีนนะครับขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลัก
ครับ
เขาถึงมีบทกลอนที่ไว้ว่าขนมจีนแม่วันลา
โอ้โห
ทำไม
คู่กับน้ำยาพระอภัย
<laughs>
ถั่วงอกสาวคน
อืม
คู่กับพริกป่นหัตถชัย
เดี๋ยวไม่เป็นไรยัง
ใบ
อะไรวะ
ไม่
แมงลักหักมาใหม่ๆ
อะไร
อ่า
ใบแมงลักหักมาใหม่ๆ
อ่า
อะไร
ไม่เป็นไรครับผมหนู happy หนู happy
โอ้โหทานโทษนะครับไอเราฟังตั้งนานนึกว่าของจริงนะมันต้มนะฮะไอเราก็นึกว่าเมื่อไหร่จะถึงแมงลัก
เนี่ย
แต่แต่ผมชอบนี่ผมยอดมะกอก
กำลังเงี้ย กำลังอยากจะฟัง
นี่
ผมชอบยอดมะกอก
คุณผู้ชมดูดิฮะ
ชอบแมงลักกันมา
ผมชอบยอดมะกอก
ในช้อนเนี่ยโอ้โหคุณภาพแบบเนี่ยเนื้อปูเต็มช้อนเลยแล้วก็เนี่ย เป็นเส้นขนมจีนหมดเลยนะครับโอ้โหคำนี้
อื
ผมชอบยอดมะกอก
มันหอมมาก
ใช่ไหม
หอมมาก
หอม
ใช่ไหม
หอมมากใช่ป่ะ
ปูจริงๆ
หอม
ถ้าเนื้อปูเยอะแต่มันไม่หอมก็ช่วยไม่ได้
ใช่
โอ้โหแต่
มันต้องหอม
น้ำยาก็
แต่อานะลูกอาเนี่ยชอบยอดมะกอกมากอาอย่างนี้แบบ
คุณผู้ชมครับ
หูตัวน้ำ
อืม
น้ำยาเขา
คุณผู้ชมครับ
อืมอืม ไม่ไม่
อือหืออร่อยจริง
แต่ต้องเผ็ดต้องเผ็ดเพราะว่าเดี๋ยวกินกับผักสดๆเผ็ดหน่อยมันจะอร่อย
อร่อยจริงๆครับ
อืมถ้าถ้ามันไม่เผ็ดไม่อร่อย
หนูชอบแมงลักครับคุณผู้ชม
รส
แล้วแมงลักยังไง
รสชาติมันช่างกลมกล่อมมันกลมกล่อมมากๆเธอเก่งจริงๆเลย
ใช่ ขอบคุณค่ะ
คุณแม่เป็นคนทำหรือใครทำเนี่ยอันเนี้ย
คุณแม่เป็นคนทำค่ะแต่ว่าโอจะดูแลเรื่องของการตลาดทั้งหมดอะค่ะ
โอ้โหโอ้คุณแม่เก่งมากๆครับ
อืม
เก่งสุดๆ โอ้โหคุณแม่ เนี่ยฮะนี่ส่งลูกเกิดอย่างเดียวนะฮะ นะฮะ ไม่ขึ้นมานะฮะ
ครับ
โอ้โหแม่สุดยอดจริงๆสุดยอด
อืม
แม่
จริงๆอร่อยจริงๆอ่าอะไรเงี้ย
ใบอ่อน สุดยอดเนี่ยใบอ่อน เนี่ย เนี่ยอ่ะ อ่ะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้าน JQ ปูม้านึ่ง
อ่ะ
Delivery
นี่มันกันเนี่ย
ฉันทนแกไม่ไหวแล้ว
นี่ไง ใบอ่อน
แล้วไหน
สุดยอดเลย
โอ้โห โอ้ยขอขอบคุณคุณสุรีรัตน์ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยมาก
อาต่อยมาช่วย
น้ำฝางมะตูมมีประโยชน์บำรุงเลือดบำรุงปอดแก้หอบหืดแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้ท้องร่วงบำรุงกำลัง
ใช่ ตูมนี่เป็นผลไม้ที่กินเข้าไปแล้วก็จะลด
ความต้องการ
ลดพลังเราลง
ฮะฮะคุณกินไปเยอะป่ะ
ทางเพศ
เยอะอ่ะหนูมีความรู้สึกไงไม่รู้อ่ะ
เยอะเลยนั่น ทำไม
หนูอยากบวชเขาอ่ะ
ขนมอินทนินครับ
โอ้ย มันเหมือนควันเทียนมันลงไปอยู่ในรสชาติ
เออ
ใช่
ของซึ่งมันจริงๆมันลงไปไม่ได้แต่มันหอม
ควันเทียนมันเหมือนเข้าไปอยู่ในน้ำแข็งเลยฮะ
เอาไปสามคำสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ว่า ครัวคุณต๋อยเยี่ยมมากครับ